ที่บริเวณลานบึงสวนสาธารณะภายหมู่บ้านทิพวัล ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายชูชาติสุขสมบูรณ์ ที่ปรึกษานายอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดงานวันเด็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่นายณวพงษ์พันธ์เริงทรัพย์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเมือง พร้อมนางชุติมนการเกตแก้ว หรือป้าพร ประธานชุมชนหมู่บ้านทิพวัลหนึ่ง และนางสาวสิริมนพร เริงทรัพย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกันจัดขึ้น โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายจักริดยั่งยืน ประธานสภา นายวัชระนนทองกร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเมือง พร้อมผู้นำชุมชน รวมถึงชาวหมู่บ้านทิพวัลหนึ่ง และชุมชนใกล้เคียง ต่างได้พาบุตรหลานเดินทางเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ภายในงานได้รับการสนับสนุนสิ่งของเครื่องเล่นต่างๆ จากนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ห้างร้านบริษัทชั้นนำ รวมถึงคณะครูจากโรงเรียนอัสสัมชัญสำโรง ตลอดจนผู้นำชุมชนและประชาชนภายในหมู่บ้านทิพวัลหนึ่ง ต่างนำอาหารเครื่องดื่มหลากหลายชนิด มาตั้งซุ้มบริการให้กับเด็กๆ และผู้ที่มาร่วมงานจำนวนหลายสิบร้าน การจัดงานของประธานชุมชนในครั้งนี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ส่งเสริมให้เด็กใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการทำกิจกรรมได้รับรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนานจากการเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ รวมทั้งเป็นเวทีให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถที่ดีงามและสร้างสรรค์ตลอดจนให้ผู้ปกครองได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่กำลังจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต
นายนวพงษ์พันธ์เรืองทรัพย์นะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเมือง พร้อมด้วยกับผู้ใหญ่สิริมนพรเรืองทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลบางเมืองใหม่ ผู้ช่วยสมชาย ผู้ช่วยสมชายนะครับ หวังสมนึก แล้วก็ผู้ช่วยเปียกนะครับ แล้วก็ชุมชนต่างๆนะครับ ในหมู่บ้านทิพวรรณนะครับ มาจัดงานวันเด็ก วันนี้นะครับ เราจัดงานวันเด็ก ก็มีเด็กมาลงทะเบียนประมาณเจ็ดร้อยคนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ต้องขอบคุณท่านนันทิดาแก้วบัวสายนะครับ ที่มอบจักรยานมาสามคัน และเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นซุ้มอาหารสองซุ้มนะครับ ขอบคุณนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมสนับสนุนของรางวัลแล้วก็เงินสดมานะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ซุ้มอาหารต่างๆนะครับ มาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตหมู่บ้านทิพวรรณนะครับ และเบื้องต้นนะครับ วันนี้เป็นวันดีวันเด็กนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ โตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า ตั้งใจเรียนนะครับ ขอให้กลับมาพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ
เอาผ้าเช็ดหน้าลูกครับเอาผ้าเย็นเช็ดหน้าหน่อย ไอศครีมลูกช่วยได้ อะไรจ๊ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเจอกันที่ที่คอนโด ได้เลย ไม่อยากปล่อยของแล้ว โอเค perfect run ไปแล้วคนแรก เพลงสักนิดนึงครับ ออลลี่นะฮะ เกนเทานะครับ จาก เอฟ พี ดี ใช่ไหมโอเคอ๋อ จะชอบเล่นลื่น เหมือนกันนะครับ สวยสวย อ๋อ kickflip เมื่อกี้เหรอ จะ ขาดไม่ได้กับสปอนเซอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
โสดโอเคโสดมาซีรัส อ๋อชื่อซ้ำกันขอโทษ ไมเฟนฮัลโหล ชื่อไมเฟนนะครับ อานันต์นะครับสี
ดูเต็นท์ให้กรรมการหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวตอนบ่ายโมงยี่สิบนะครับ จะให้เหลือแต่สเก็ตเตอร์ผู้ชายคิวบีเท่านั้นนะครับ บ่ายโมงยี่
ครับผมก็วันนี้เป็นวันเด็กครับก็ทางสนามมูลไอสเก็ตปาร์ก็จัดกิจกรรมครับมีการแข่งขันครับผมกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้กับเด็กๆอีกมากมายครับเพื่อส่งเสริมกีฬาให้กับ จังหวัดสมุทรปราการครับผม
ก็ของเรานะคะป้ายนะคะมาจาก Imperial World สำโรงค่ะเป็นผู้อำนวยการโครงการเกี่ยวกับกีฬานะคะเราให้การสนับสนุนนะคะเกี่ยวกับกีฬา Extreme นะคะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทำร่วมกันกับคุณมาร์คด้วยในส่วนของมูนอายแล้วก็มีในเรื่องของสมาคมที่เรายังทำด้วยกันอีกนะคะของคุณมาร์คก็จะเป็นตัวแทนของสมาคมกีฬา
ครับ
Extreme แห่งสมุทรปราการนะคะส่วนของฝ้ายเองนะคะก็จะเป็นนายกสมาคมของ กีฬาส่งเสริมกีฬาอาชีพนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับผม ก็น่าตอนนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโอกาสที่เราจะได้เริ่มโปรเจกต์ของปีนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันมูลเกมครับก็เป็นถือว่าเป็นสนามแรกของปีแล้วก็เดี๋ยวสนามที่สองและที่สามก็จะเป็นทาง Imperial World สำโรงครับแล้วก็เรายัง secret ไว้ก่อนกับสนามสุดท้ายครับผม
ใช่ใช่
ว่าจะเป็นที่ไหนเพื่อส่งเสริมกีฬาในจังหวัดเรานะครับ
ขอฝากผู้ที่ชื่นชอบกีฬานี้ติดตามเราได้ที่ไหน
ครับผม สำหรับผู้ที่ที่ชื่นชอบนะครับ กีฬานะครับสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตโรลเลอร์เบดนะครับ inline นะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ก็ติดตามเราได้ที่ Moon Eye Skate Park นะครับ แล้วก็
Imperium World สำโรงนะคะติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ เป็นการฝึกนะมีสองสนามนี้เท่านั้นนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ในจังหวัดสมุทรปราการที่จะทำลีกทำอะไรด้วยกันด้วยปีนี้นะคะ
ใช่ครับ
ภายในปีนี้แต่รายละเอียดเป็นยังไงนะคะ เราขออุบไว้ก่อนค่ะรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์สำหรับชาวสมุทรปราการแน่นอนค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ